นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 664 กับชื่อตอนความทรงจำ part 2บัดนี้นะครับหลังจากที่ลู่โจนั้นได้คริสตัลแห่งความทรงจำมาเขาก็ได้เปิดใช้งานมันตอนนี้ลู่โจของเราก็ได้เข้ามายังในโลกที่ขาวโพลน เขาก็ได้พบกับกำแพงนะครับที่มีกล่อง ที่ถูกสลักไปด้วยตัวอักษรโบราณผนังที่เรียบง่ายเต็มไปด้วยอักษรต่างๆแน่นอนว่าไม่มีใครเข้าใจอักษรทั้งหลายได้แต่ถึงแบบนั้นในฐานะที่ผู้มาจากต่างโลกลู่โจกลับเข้าใจความหมายของอักษรเหล่านั้นได้แม้ว่าจะมองเห็นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งนะครับแต่ลู่โจก็จดจำอักษรทั้ง26ตัวได้ดีหรือว่านี่จะเป็นโชคชะตากันแน่แม้ว่าเจียงหวนซูจะเป็นอัจฉริยะที่หาได้ที่ หายาก ที่จะหาใครเทียบได้ยากนะครับแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่เข้าใจอักษรเหล่านี้รหัสผ่านมันคืออะไรกันลู่โจนะครับเดินตรงไปกำแพงก่อนที่จะสัมผัสอักษรที่เห็นแม้ว่าลู่โจจะ แม้ว่าจะรู้จักนะครับแต่ลู่โจก็ ต้องการเวลาเพื่อที่จะทำความเข้าใจอักษรพวกนี้อยู่ลู่โจเดินตรงไปนะครับจีเทียนเต้าลู่โจสัมผัสตัวอักษรที่เขียนว่าจีเทียนเต้าแต่ถึงแบบนั้นกำแพงกลับขยับ ไม่ขยับไปไหนผิดอย่างนั้นเหรอลู่โจนะครับลองอีกครั้งโดยสลับตัวอักษรนะครับมันคงเหมือนกับเกมสลับ ที่เรียงตัวอักษรของ ลูกของเราอะไรประมาณนั้นแหละนะครับถ้าเรียงคำถูกก็จะได้ ผ่านด่านต่อไป ลู่โจก็พยายามอีกครั้งในตอนนี้นะครับความพยายามของเขาก็ยังคงไม่เป็นผลไม่ใช่คำว่าจีเทียนเต้าทันใดนั้นลู่โจก็จำบทกวีหนึ่งขึ้นมาได้ดวงจันทร์สุขสกาวสุขสว่างไสวในท้องทะเลพวกเราต่างก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขซึ่งกันและกันแม้ว่าจะจากกันไปแต่ความห่วงใยก็ยังอยู่ลู่โจพยายามอีกครั้งครั้งนี้นะครับเขาสัมผัสอักษรที่ข้องเกี่ยวกับกวีแม้เมื่อพยายามถึง3ครั้งกำแพงก็เริ่มสั่นไหวชะชะได้ผลลู่โจดีใจ หลังจากนั้นครู่หนึ่งกำแพงก็ได้สลายไปมันกลายเป็นกลุ่มฟันวินาทีต่อมานะครับความทรงจำได้เริ่มไหลรินเข้าสู่หัวของลู่โจความทรงจำแรกนะครับที่ได้เห็นภาพความทรงจำของจีเตียนเต้าที่อยู่ในช่วงเวลาต่างออกไป ภาพที่จีเตียนเต้าฝึกฝนตัวเองจนมีพลังอวตาร8กีบได้สำเร็จ ในตอนนั้นจักรพรรดิหลิวเก๋อได้แสดงความยินดีด้วยการมอบของขวัญก่อนที่จะจากไปหลิวเก๋อได้พูดประโยคนึงเอาไว้การพัฒนาพลังวรยุทธ์ของท่านน่าประหลาดใจจริงๆพี่จีจีเตียนเต้าตอบกลับไปข้าก็แค่โชคดีท่านเชื่อว่ามีพลังอวตาร9กีบอยู่จริงๆอย่างนั้นเหรอแน่นอนแล้วเจ้าล่ะไม่หลิวเก๋อยิ้มอย่างมีความในนะครับแล้วหลังจากนั้นท่านต้องการทำอะไรพี่จีข้าจะก่อตั้งสำนักและรับสมัครศิษย์สาวกของตัวเองความทรงจำส่วนที่2ของจีเตียนเต้าอยู่ในช่วงเวลาที่แตกต่างออกไป เมื่อสุดยอดความว่างเปล่าหวนกลับมาเมื่อนั้นพวกเขาก็จะสูญเสียวรยุทธ์ไปถึง เมื่อความว่างเปล่าหวนกลับมาเมื่อนั้นพวกเขาก็จะสูญเสียวรยุทธ์รวมไปถึงเม็ดยาอย่างนั้นสินะ ความทรงจำเกี่ยวกับมหาความว่างเปล่าถูกบิดเบือน มันคลุมเครือเกินกว่าที่จะมองเห็นได้ จีเตียนเต้าสงสัยว่ามันอาจจะไม่ใช่ยาเม็ด ก็ในส่วนนี้สำคัญมากนะครับ ไอเกี่ยวกับมหาความว่างเปล่าที่อะไรเนี่ย บอกได้เลยว่ามันจะมีผลต่อเนื้อเรื่องในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน จีเตียนเต้าสงสัยจริงๆว่ามันคืออะไร ข้ารู้วิธีที่จะไปถึงขั้นดอกบัวเก้ากีบได้แล้ว ข้าต้องรับสาวก9คน ข้าต้องใช้ชีวิตของเจ้าพวกนั้นเพื่อไปถึงพลังอวตาร9กีบ ตอนนี้ข้าหาสาวกได้3คนแล้ว ข้ารู้ว่าต้องหาสาวกเพิ่มอีก6แต่ถึงแบบนั้นผู้คนส่วนใหญ่กลับด้อยความสามารถ พวกเขาไม่อาจทนผลจากเม็ดยาด้วยซ้ำไป น่าเสียดาย ข้าทำเม็ดยาหายไปเม็ดหนึ่ง บางส่วนของความทรงจำพร่ามัวและบิดเบี้ยวเป็นพิเศษ ก็มันจะมั่วหน่อยนะครับ เพราะว่านี่คือ เป็นความทรงจำที่มีในส่วนของจีเตียนเต้านะครับ ที่มันหลั่งไหลพรั่งพรูเข้ามาแบบบุมบัมบุมบัมบุมบัมแล้วก็จะมีบางส่วนนะครับที่เป็นความทรงจำที่เสียหาย เนื่องจากเจียงเหวินซูนั้นได้ตัด ความทรงจำส่วนนั้นนะครับ แบ่งครึ่งออกไปนั่นเองทำให้มันไม่ค่อยปฏิปต่อนะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ จับสังเกตนะครับ ดูเอาเองว่าอันไหนที่น่าสนใจประเด็นไหน น่าจะมี อะไรที่สำคัญแขวงเอาไว้ ในที่นี้ตอนนี้นะครับ มีการพูดถึงเม็ดยา เม็ดยามันคือเม็ดยาอะไรกันแน่ ข้าต้องรับสาวกอีก ตอนนี้หาสาวกได้3คนแล้วข้าต้องหาสาวก6คน แต่ถึงแบบนั้นผู้คนส่วนใหญ่ด้อยความสามารถพวกเขาไม่อาจทนผลกับเม็ดยาด้วยซ้ำไป น่าเสียดายข้าทำเม็ดยาหายไป1เม็ด บางส่วนของความทรงจำพล่ามัว พลังวรยุทธ์ของยู่เฉิงไห่และยู่จางหลงกำลังพัฒนา มันคงจะเป็นผลจากเม็ดยาจริงๆอย่างนั้นเหรอ ตวนมู่เซิงปึงกลายเป็นสาวก ผลของเม็ดยาดูไม่ส่งผลกับเขาเท่าไหร่ ตืดตืดตืดส่วนที่3ของความทรงจำของจีเทียนเต้า ข้าต้องทำให้พวกเขาเกลียดข้าด้วยวิธีนี้ เขาก็จะไม่ต้องมากังวลต่อเมื่อถึงเวลาที่ต้องฆ่าพวกเพื่อถึงต้องฆ่าพวกเขา หลายคนว่าข้าอารมณ์ร้อน ถ้าหากข้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ มันจะต้องถูกกุดหัวแน่ ชาววูเฉียนกับชาวเมลีลอดขัดแย้งกัน พลังวรยุทธ์ของทั้งสองอยู่ในระดับที่สูสี ทั้งคู่อารมณ์ไม่มั่นคง บัดนี้ยุทธภพเริ่มจับจ้องมาที่จินถิงซาน ข้าต้องตั้งกฎเหล็กไม่ให้เหล่าสาวกต่อสู้กันเอง ข้าทำให้ยู่เฉิงไห่และยู่ชางหลงบาดเจ็บสาหัสเป็น10 ครั้ง เจ้าพวกดื้อรั้นมันต้องเกลียดข้าไปแล้วแน่ๆ ศาลาจินถิงซานได้ทำบางอย่างหายไป แต่นั่นมันก็ไม่สำคัญ ข้าไม่ได้ต้องการของไร้ประโยชน์แบบนั้น แต่ถึงแบบนั้นโลกยุทธภพก็จับตาภูเขาทองของเรามากขึ้น พวกมันกำลังมองหาพวกเราราวกับเหยื่อที่ถูกล่า ข้าจะต้องทำให้พวกนั้นหวาดกลัว ข้าต้องปล่อยสาวกคนแรกและคนที่สองออกไปโลกภายนอก ส่วนที่4ของความทรงจำจีเตียนเศร้า ชื่อศาลาจินถิงซานสามารถทำให้ทั่วทั้งโลกหวาดหวั่นได้ข้าได้รับสาวกคนที่สี่มาเขามีความสามารถแต่ถึงแบบนั้นข้ากลับไม่ชอบขี้หน้าเขาส่วนหนึ่งของความทรงจำพล่ามัว ข้าได้รับสาวกคนที่ห้ามาแล้วลูกกำพร้าขององค์หญิงหยุนเจ้า นางยังถูก ผนึกหยินแห่งความมืดมาด้วยหลิวเก๋อเจ้าราชาไร้ประโยชน์นั่นข้าจะพากลูกหลานมันมาเอง ในที่สุดข้าก็รับสาวกคนที่หกมานางเป็นสาวน้อยนิสัยหยาบกระด้างข้าควรบอกความลับเกี่ยวกับการสังหารหมู่บ้านปลาสวรรค์ให้นางฟังหรือเปล่าความทรงจำเกี่ยวกับ ความจริงและเรื่องทุกอย่างในหมู่บ้านปลามังกรสวรรค์ที่ปรากฏขึ้น ข้าได้รับสาวกคนที่เจ็ดมาแล้วเขาเป็นชายที่มีไหวพริบ ข้าชอบเขาส่วนหนึ่งของความทรงจำพล่ามัวจีเทียนเต้ามอบอาวุธและวิธีฝึกฝนให้แก่สาวกคนที่6และ7ส่วนที่5ของความทรงจำของจีเทียนเต้า ข้าจะลองสังหารยู่เฉิงไห่และยู่ฉางหลงข้าสงสัยจริงๆว่าข้าจะได้รับอายุไขของเจ้าพวกนั้นหรือเปล่า ยู่เฉิงไห่และยู่ฉางหลงออกจากจินถิงซาน ความทรงจำเกี่ยวกับการต่อสู้ของจีเทียนเต้าและยู่เฉิงไห่ยู่ฉางหลงปรากฏขึ้น ข้าประเมิน พลังของเจ้าศิษย์ไม่รักดีนั่น น้อยไปข้าเอาชนะมันได้ก็จริงแต่ถึงแบบนั้นข้าก็ไม่สามารถสังหารพวกมันได้ ต้องเปลี่ยนแผนข้าจะต้องสอนวิธีการฝึกยุทธที่ผิดพลาดให้กับเจ้าพวกนั้นนอกจากนี้ข้าจะไม่มอบอาวุธชิ้นไหนให้ข้าต้องยึดอาวุธทุกอย่างและ ข้าต้องยึดอาวุธจากเย่เทียนซีและสือวูหยากลับมาข้าต้องกำจัดสาวกทุกคน ขีดจำกัดเข้าใกล้ทุกที่ข้าจะเปิดรับสาวกคนที่8และ9ความทรงจำเกี่ยวกับเย่เทียนซีและสือวูหยาออกจากจินถิงซานปรากฏขึ้น ส่วนที่6ของความทรงจำกระจัดกระจาย วิธีการฝึกยุทธของเจ้าแปดบกพร่องการฝึกเจ้านี่ คงจะทำให้อายุขัยสั้นลงสาวกคนที่9นั้นเป็นสาวกล่าสุดเม็ดยาได้ผลเม็ดยามหัศจรรย์มากกับนางข้าไม่สามารถทำผิดพลาดแบบเดิมได้อีกข้าไม่ควรยกอาวุธหรือเคล็ดวิชาที่สมบูรณ์แบบให้กับนางเจ้าศิษย์ไม่รักดีนั่นเจ้าเจ็ดหลอกให้เจ้าแปดออกจากจินถิงซานไปแล้วความทรงจำในตอนที่ศิษย์คนที่8ออกจากศาลาจินถิงซานปรากฏ สำนักอเวจีของยู่เฉิงไห่กลายเป็นสำนักฝ่ายธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ข้าจะฆ่าเจ้านั่นได้หรือเปล่านะน่าเสียดายเจ้านั่นหนีเร็วเกินไปเมื่อกลับไปที่จินถิงซานจีเทียนเต้าถูกสุดยอด เมื่อกลับไปที่จินถิงซานจีเทียนเต้าถูก10มหายอดฝีมือฝ่ายคุณธรรมลอบโจมตี ความทรงจำส่วนที่7ของจีเทียนเต้าเจียงเหวินซูบอกข้าว่า มันมีอันตรายเกี่ยวกับพลังอวตาร9กีบ เจียงเหวินซูที่ปรากฏตัวเป็นครั้งที่สองได้แสดงความแข็งแกร่งของตัวเองในฐานะผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว9กีบเจ้านั่นพยายามข่มขู่ข้าสินะข้าถูกโน้มน้าวให้ปิดผนึกความลับและ ปิดผนึกวิธีการฝึกตนให้ไปถึงขั้นพลังอวตารเก้ากีบ ขีดจำกัดของข้าใกล้มาถึงแล้วโลกยุทธภพจับตาดูข้าและเจ้านั่นเจ้าเจียงเหวินซูต้องการเม็ดยาจากข้า ภาพเจียงเหวินซูถามถึงต้นกำเนิดของเม็ดยา อาวุธและการฝึกยุทธปรากฏขึ้นเม็ดยา บางทีมันอาจจะไม่ใช่ยามันน่าจะเป็นเหมือนกับเมล็ดพืชมากกว่า เมล็ดของสุดยอดความว่างเปล่า และแล้วภาพของความทรงจำที่บิดเบี้ยวและพร่ามัวก็ปรากฏ ข้ากลัวว่าแผนการจะใช้ลูกศิษย์จะทำให้ข้าไปไม่ถึงพลังอวตารเก้ากีบ บางทีเจียงเหวินซูอาจจะพูดถูกพลังอวตารเก้ากีบอาจทำให้เกิดหายนะแต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเขาเองก็เป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบแล้วทำไมถึงไม่เกิดอะไรเขาเป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบได้ไงดอกบัวแดงไม่ได้ดูดซับอายุไขอย่างนั้นเหรอแล้วดอกบัวทองคำดูดซับอายุไขกี่ปีกันหรือว่าโซ่ตรวนแห่งฟ้าดินจะมีอยู่จริงข้าได้พยายามครั้งสุดท้าย เพื่อให้ไปถึงพลังอวตารเก้ากีบเวลาของข้าหมดลงแล้วข้าสามารถไปถึงพลังอวตารดอกบัว8กีบครึ่งได้เจียงเหวินซูเจ้าจิงจอกเฒ่านั้นแอบมาหาข้าเจียงเหวินซูต้องการให้ข้ามอบความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับพลังอวตารเก้ากีบเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าเมล็ดต้นกำเนิดอาวุธและวิธีฝึกยุทธทั้งหมดข้าได้ปิดผนึกความทรงจำทั้งหมดเอาไว้ในคริสตัลและการจะป้องกันคริสตัลให้ปลอดภัยที่สุดข้าต้องสร้างอุปสรรคที่เขาไม่อาจข้ามผ่านได้ ถัดมาภาพความทรงจำที่บิดเบี้ยวและพร่ามัวพุฟภาพรอบตัวของลู่โจนะครับในที่สุดก็กลับมาในโลกแห่งความเป็นจริง แม้ว่าจะเป็นข้อมูลนะครับที่ส่วนใหญ่เป็นไปตามที่ลู่โจคาดเดาแต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็ได้รู้ความจริงหลายๆอย่างลู่โจสามารถฟื้นฟูความทรงจำส่วนใหญ่กลับมาได้แต่ถึงแบบนั้นความลับอีกมากมายก็ยังไม่คลี่คลายเมล็ด สุดยอดของความว่างเปล่าความว่างเปล่านั่นคืออะไรกันสุดยอดความว่างเปล่านั่นอยู่ที่ไหนกันแน่ลู่โจสังเกตเห็นอะไรหลายอย่างที่แปลกเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ ทุกครั้งที่พูดถึงตวนมู่เซิงหมิงซื่ออินนะครับ ลู่โจฟังดีๆนะครับลู่โจสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่แปลกเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญทุกครั้งที่พูดถึงต้วนมู่เซิงหมิงซื่ออินซือวู่หยาทุกครั้งที่พูดถึง3คนนี้ความทรงจำส่วนนั้นจะพร่ามัวหรือก็คือดูไม่ได้นั่นเองมันจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ใน3คนนี้นะครับคนที่เป็นศิษย์ลำดับ3ต้วนมู่เซิงนะครับถึงแม้ว่าจะมีความมุ่งมานะเป็นคนที่ บ้าดีเดือดบ้าเลือดมุมานะในการฝึกฝนแต่เขานั้นกลับไร้ซึ่งพรสวรรค์ คือไม่ถึงกับไร้พรสวรรค์นะครับแต่ฝึกยุทธไปได้ค่อนข้างที่จะช้านะครับ เขาในตอนนี้ตามหลังหมิงซื่ออินหรือตามหลังหลายๆคนถ้าไม่นับลูกบ้านับว่าต้วนมู่เซิงก็ยังไม่ใช่คนที่ติดอยู่ในลำดับต้นของจินถิงซานเช่นเดียวกันนะครับทั้งที่ ซือวู่หยาเป็นคนที่ฉลาดแล้วทำไมกันมันถึงมีความทรงจำส่วนนี้ที่ มันไม่ควรจะเป็นเรื่องบังเอิญเกี่ยวกับซือวู่หยาและก็จอมปีศาจชูหงกงแม่โอเคครับเราก็จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างรวมไปถึงเม็ดยาแห่งความว่างเปล่าต้นกำเนิดของอาวุธและวิธีการบ่มเพาะตัวตนมันคืออะไรระบบปีศาจ แม้ว่านี่จะเป็นการคาดเดานะครับแต่ถึงแบบนั้นมันยังเป็นสิ่งที่อนุมานจากความทรงจำที่มีอยู่สิ่งเดียวที่ลู่โจสับสนนั่นก็คือต้นกำเนิดของเมล็ดแห่งความว่างเปล่าเมล็ดแห่งความว่างเปล่าต้นกำเนิดของอาวุธและวิธีฝึกฝนการบ่มเพาะตนระบบปีศาจ มันคืออะไรนะครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราได้หาคำตอบไม่รู้ว่าเราจะได้คลี่ปมต่างๆหรือได้ปมเพิ่มมานะครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าลู่โจจะใช้อะไรบางอย่างนะครับ ไอสิ่งที่เรียกว่าเมล็ดแห่งความว่างเปล่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับถ้า อิงจาก อันนี้นะครับเราคงอนุมานเล่นๆว่าอาจจะเป็นเม็ดยา ให้กับเด็กๆกินนะครับเพื่อฝึกฝนให้ตัวเอง ทะลุ ขอบเขตนะครับคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่มีพรสวรรค์อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าอันนี้ย้ำนะครับว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเพราะในปัจจุบันผมเองก็ยังไม่อ่านไม่ถึงในส่วนนั้นนะครับแต่ว่าในส่วนของเมล็ดแห่งความว่างเปล่าเนี่ยจะต้องมีผลมากมายกับเนื้อเรื่องอย่างไม่ต้องสงสัยหนำซ้ำยังมีเรื่องของต้นกำเนิดของอาวุธต้นกำเนิดแห่งอาวุธนี่คืออะไรนะครับและก็ไอวิธีการฝึกฝนบ่มเพาะตนมันหมายถึงการฝึกฝนแบบไหนลู่โจของเราสันนิษฐานว่ามันจะกลายเป็นระบบปีศาจ หมายถึงระบบที่ลู่โจได้ใช้อยู่นี่ระบบที่ลู่โจใช้อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เลยนะครับตอนนี้ยิ่งสับสนมากกว่าเดิม สิ่งเดียวที่ลู่โจนะครับ สนมากที่สุดก็คือต้นกำเนิดของเมล็ดแห่งความว่างเปล่าลู่โจมองคริสตัลที่อยู่ในมือพลังงานค่อยๆหายไปลู่โจขยับนิ้วอีกครั้งแคลกความทรงจำแตกคริสตัลก้อนนั้นนะครับแต่ก่อนที่จะกระจายปลิวไปในอากาศลู่โจไม่คิดเลยว่าจีเทียนเต้าจะผนึกความทรงจำมากมายเอาไว้ในนี้ลู่โจรู้สึกว่าหัวของเขาหนักอึ้งนะครับขนาดผมที่อ่านเมื่อกี้เนี่ยยังปวดหัวตามเลยนะครับนี่ขนาดมันโดนตัดไปครึ่งหนึ่งถ้าหากมาเต็มทั้งก้อนบอกได้เลยว่าวุ่นวายแน่นอนก็ต้องมาดูนะครับอีกครึ่งหนึ่งที่อยู่ในดินแดนถังหรือแดนดอกบัวทองคำดินแดนดอกบัวแดงนะครับว่าจะเก็บความลับสำคัญที่ ทำให้เราทุกคนนั้นได้รู้เกี่ยวกับ 3 สิ่งนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือเมล็ดแห่งความว่างเปล่า รวมไปถึง ต้นกำเนิดของอาวุธแล้วก็วิธีฝึกฝนบ่มตนอะไรนั่น มากน้อยแค่ไหนก็อดใจรออีกสักพักนะครับเดี๋ยวมันคงจะเผยข้อมูลให้เรา ได้รับรู้มากขึ้น ในเวลานี้ลู่โจของเรานะครับ ก็ได้รู้สึกว่าตัวเองมีกำลังหนักอึ้งอยู่ที่หัวบางทีมันอาจจะมาจากผลข้างเคียงจากการฟื้นฟูความทรงจำของจีเตียนเต้านะครับเขาจึงต้องการกลับไปพักผ่อนติงพบคริสตัลแห่งความทรงจำได้รับแต้มบุญ 5,000 แต้ม ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ EP นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับชื่อตอน มาแมนส์จู่โจมก็ชื่อของสัตว์แปลกๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ไซเหยาหรืออะไรก็ตามเนี่ยสัตว์ร้ายที่ดูน่าจะทรงพลังแบบนี้คงจะเป็น เนื้อเรื่องในส่วนของดินแดนถังหรือก็คือดอกบัวสีแดงก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเอ้ยมาแมนโทษทีครับไม่แน่ใจว่ามาแมนเนี่ยมันมาโจมตีที่โลกของดอกบัวทองคำหรือว่าโลกดอกบัวแดงเดี๋ยวค่อยมาดูในเนื้อหาเต็มตอนหน้าเลยดีกว่านะครับผมจำไม่ได้ มันเป็นสัตว์แน่นอนครับเป็นสัตว์ร้าย พวก ไซเหยาเนี่ยโคตรแข็งแกร่งจำได้ไหมครับลู่โจกว่าที่จะเอาชนะได้ต้องใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตอ๋อนั่นแหละครับไปย้อนฟังเอานะครับมันปวดหัวเมื่อกี้ความทรงจำทะลักเข้ามาเยอะเกินนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มีอะไร มากน้อยแค่ไหนที่ควรที่จะเอามาเล่นต่อนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วหรือเรื่องที่เราคาดเดาอยู่แล้วรวมไปถึงเรื่องที่ เพิ่มปริศนาให้เราอยากรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับมันมีเยอะแยะมากมายอันนี้ดีนะครับที่เขาไม่เล่าทั้งหมดในส่วน ของ บางสิ่งอย่างที่เรารู้อยู่แล้วเช่นความทรงจำเกี่ยวกับเย่เทียนซินนะครับ มันก็จะเล่าออกเลยนะครับว่าเป็นภาพของเย่เทียนซินตอนออกจากจินถิงซานคือไม่ต้องอธิบายแบบ มากมายยาวว่าเย่เทียนซินออกจากจินถิงซานเนื่องจากนู่นนี่นั่นอ๋อนางไม่พอใจนางนู่นบาบาบาก็นั่นแหละครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับมาแมนเรามาดูกันว่ามาแมนสัตว์ร้ายตัวนั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหนแล้วใครจะเป็นผู้กำราบ เหนื่อยครับวันนี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ4-5 ตอน ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีวันพรุ่งนี้เลยก็แล้วกัน18 นาที 19 วิเดี๋ยวนะครับเหลืออีก10 วิก็ยังไงมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ